ครับต่อไปเป็นการนำเสนอวิธีการเข้าบล็อกวิชาการของอาจารย์ถิรเดช Pimtongngam หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ถิรเดช Pimtongngam คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะฮะ กรณีที่อยู่ที่หน้าจอไม่ว่าใช้ส่วน ใช้ Windows ใดก็ตามนะครับ สามารถที่จะ เข้าสู่ บล็อกวิชาการของอาจารย์ถิร์ได้โดย วิธีการง่ายๆก็คือเรียก Internet Explorer หรือว่าเบราว์เซอร์อื่นๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้เรียก Google ไว้ก็คีย์ว่า www.google.co.th หรือ google.com ก็ได้นะแล้วคลิกมาที่ตรงค้นหาเนี่ยนะฮะ แล้วพิมพ์ภาษาไทยคำว่าถิรเดชนะถิรเดช ครับถิรเดช นะก็จะมีชื่อ ถิรเดช จริงๆแล้ว ปกติเรา ถิรเดชผมนี้จะขึ้นก่อนนี่ขึ้นหลังไม่เป็นไรคลิกเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็จะมี ส่วนต่างๆที่แสดงเขียนมีรูปมี ไฮไฟใช่ไหมไม่เป็นไร ตรงนี้คำว่าสถิติและประวัตินี่ก็จะเข้าไม่ได้นะไม่ได้อนุญาตไว้ วิทยาศาสตร์พื้นฐานก็ได้เอาเข้าไปที่ตรงสถิติตรงนี้กันนะ อันนี้เป็นบล็อกที่เขียนไว้นะครับ บล็อกของ Learner นะ เราสักครู่นะก็จะเข้าสู่บล็อกนะครับ มีปัญหาแล้วเนี่ย มาแล้วฮะสักครู่ ครับนี่คือเป็นบล็อกสถิติธุรกิจนะให้สังเกตคำว่า ประวัติข้อมูลศูนย์รวบรวมข้อมูลอนุทินบล็อกให้เขียนว่าคำว่าบล็อกคลิกไปที่คำว่าบล็อกนะก็จะมี บทความที่ถูกเขียนไว้แล้วนะแล้วก็ มีลิขสิทธิ์เฉพาะ ตัวเพราะฉะนั้นใครจะลอก เรียนต้องขออนุญาตลายลักษณ์อักษรหรือว่า อ้างอิงให้ ถูกต้องตามหลักสากลนะครับ กรณีจะเข้าไปใน สมมติว่าเรียนวิชาสถิติธุรกิจนะเมื่อกี้เข้าไปอยู่ในสถิติธุรกิจมันจะมีโชว์สถิติธุรกิจด้วยถ้าเป็นวิชาอื่นอย่างเช่น คณิตศาสตร์พื้นฐานนะ สถิติเพื่อการตัดสินใจหรือแม้แต่กฎหมายนะฮะ วิชาที่ expert หรือสอนเป็นประจำมันก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ลองมาก็จะเป็นเอกเทศสัญญาแล้วก็ การร่างจดหมาย การร่างกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ความรู้ทางด้านกฎหมายนะนอกนั้นก็จะเป็นวิชาหลักในแง่ของงานวิจัยเป็นหลักนะครับ นี่ดูแล้วเข้า เรียน สถิติ คณิตศาสตร์พื้นฐาน ก็เลื่อนไปที่ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับก็จะมี ตั้งแต่คำอธิบายรายวิชานะครับ จนกระทั่งไปถึง เนื้อหาต่างๆที่แสดงคำอธิบายรายวิชาหรือ course syllabus เนี่ย ก็จะ สามารถที่จะ เลือกเข้าไปแล้วก็อ่านลองดูเลือกเข้าไปนะอย่างเงี้ยวิชาเนี่ยถือว่า ครั้งแรกที่เข้าเรียนนะ ก็ จะต้องรู้จัก คำอธิบายรายวิชาหรือประมวลการสอนนะฮะเรียกว่า course syllabus เข้าไป นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าวิชานั้นนะ มีกี่หน่วยกิตและแต่ละสัปดาห์ควรทำอะไรบ้างนะ ก็ เข้าไป ที่นี่นะ course syllabus ก็จะตรงไหนที่มี สัญลักษณ์มือมาแสดงว่าเข้าได้เนี่ยแสดงว่าที่ผมบอกว่าอะไรประมวลการสอนถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บก็ประมวลการสอนที่เป็น PDF ไฟล์นะ นี่บางวิชาผมก็ทำเป็นวิดีโอเทปไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถดำเนินการได้เลยครับ ทีนี้ สมมติว่าเราไม่ต้องการใช้งานแล้วก็สามารถจะปิดได้นะหรือไปที่บล็อกอื่นดูนะ บล็อกก็ยังไม่ได้เขียนสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แบบนี้คือการเข้าบล็อกคร่าวๆอาจารย์ถิรเดชนะครับ สวัสดีครับ